สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาดูนานะคะหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา ดูนะคะ ข้าวของเราเหลือง เหลืองไวมากค่ะ สงสัยอีกสักเสาร์อาทิตย์นี้เขาน่าจะได้เกี่ยวมั้งคะ ถ้ารถมีรถเกี่ยวมา ข้าวสวยมากเลยค่ะ ดูนะคะ วันนี้เรามา มาดูน้ำนะคะ มาปล่อยน้ำออก ตรงไหนที่มันมีน้ำอยู่เราก็จะมาปล่อยทางน้ำออกนะคะ ข้าวงามมากเลยค่ะ ทุ่งสีทองนะคะ เหลืองทองทั้งทุ่งเลยค่ะ ได้ยินเสียงรถเกี่ยวไหมคะ เสียงรถเกี่ยวกำลังเกี่ยวอยู่ อยากเกี่ยวเลย แต่ว่ายังเขียวๆอยู่ ยังติดเขียวมากอยู่นะคะ พี่น้องท่านใดเกี่ยวกันหรือยังคะ ราคาข้าวไม่ขึ้นเลยค่ะ เมื่อวานดูที่ป้ายนะคะ แปดบาทห้าสิบ ข้าวหอมมะลิ ของจังหวัดสุรินทร์ แปดบาทห้าสิบ จังหวัดอื่น มีขึ้นราคากันหรือยังคะ มีหักคอรวงเยอะอยู่นะคะ ปีนี้ ใส่ปุ๋ยมากเกินไปหรือเปล่า หักคอรวง แต่ก็ไม่มากเท่าปีก่อนหน้านี้นะคะ ข้าวงามมากเลยค่ะ ต้องหาไม้มามอบ มอบไปเลย มอบไปแรงๆน้ำทางนี้แห้งแล้วนะคะ ปล่อยน้ำออก ข้าวงามมากเลยค่ะ ฝากรับชมรับฟังช่องบุรินทร์ ฟาร์มด้วยนะคะ เราไม่ได้ทำแพะไม่ได้ไม่ได้ถ่ายทำวิดีโอเลี้ยงแพะเลยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงไม่ได้กลับบ้านเลยค่ะ พี่ๆน้องๆก็ทำเกษตรเหมือนกันฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ